ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับอนาคตของรถ SUV ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดกับ BYD Atto 3 ปี 2026 รถยนต์ที่ยังคงนิยามใหม่ขององค์การขับขี่ที่ชาญฉลาด มีสไตล์และยั่งยืน Atto 3 ได้สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกอยู่แล้ว และรุ่นปี 2026 นี้ก็ยกระดับทุกสิ่งที่เราชื่นชอบให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ตั้งแต่สมรรถนะไปจนถึงดีไซน์และเทคโนโลยี BYD ได้สร้างสรรค์บางสิ่งที่ล้ำอนาคตและสนุกในการขับขี่อย่างแท้จริง BYD Atto 3 ปี 2026 โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิก หน้ารถใช้ดีไซน์ BYD Dragon Face 3.0 ที่เป็นเอกลักษณ์ให้รูปลักษณ์ที่ทรงพลังและมั่นใจ พร้อมไฟหน้า LED ที่ดูหรูหราตัวถังที่โค้งมนช่วยเพิ่มความสปอร์ตและสง่างาม เส้นสายที่เรียบลื่นและสัดส่วนที่ลงตัวทำให้ Atto 3 ดูโดดเด่นบนท้องถนนภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถต้นแบบแห่งอนาคต ด้วยหน้าจอสัมผัสแบบหมุนได้ตามเอกลักษณ์ของ BYD วัสดุระดับพรีเมียม และระบบไฟ Ambient Light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศในทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Atto 3 รุ่นปี 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery อันล้ำสมัยของ BYD ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยประสิทธิภาพและอายุการใช้งานที่ยาวนานมอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังแรงให้แรงบิดทันทีและการเร่งที่นุ่มนวล รุ่นต่างๆของรถสามารถวิ่งได้ระยะทางมากกว่า 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เหมาะทั้งสำหรับการขับในเมืองและเดินทางไกล อีกทั้งยังรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80% ได้ภายในประมาณ 30 นาทีทำให้คุณใช้เวลารอคอยน้อยลงและได้ขับขี่มากขึ้น ในด้านเทคโนโลยี BYD จัดเต็มด้วยระบบอัจฉริยะ D-Link รุ่นล่าสุดที่รวมระบบนำทางความบันเทิงและการเชื่อมต่อไว้ในที่เดียวระบบสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้คุณควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายๆเพียงพูดและยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA เพื่อให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ ด้านความปลอดภัย BYD ยังใส่ใจด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนการชนและกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อการป้องกันและความสะดวกสูงสุด การขับขี่ใน BYD Atto 3 ปี 2026 ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคง ด้วยระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่และจุดศูนย์ถ่วงต่ำจากตำแหน่งของแบตเตอรี่ ห้องโดยสารที่เงียบพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าช่วยให้ทุกการเดินทางรู้สึกสงบและสบาย ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองที่พลุกพล่านหรือบนทางด่วน Atto 3 ก็ยังคงให้การควบคุมที่มั่นใจ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Atto 3 คือความอเนกประสงค์มันมีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ประจำวัน แต่ก็มีพื้นที่ภายในกว้างขวางสำหรับครอบครัวและการเดินทาง ระบบจัดวางภายในถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด ให้พื้นที่วางขาและเก็บสัมภาระมากมาย โดยไม่ลดทอนความสวยงามหรือความสะดวกสบาย ด้วยดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะไฟฟ้าที่เชื่อถือได้ BYD Atto 3 ปี 2026 จึงเป็นอีกก้าวที่ยิ่งใหญ่ในโลกแห่งยานยนต์ไฟฟ้า มันไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่คือภาพสะท้อนของอนาคตแห่งการขับขี่ที่สะอาด ฉลาดและน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่รวมความล้ำสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียว BYD Atto 3 คือคำตอบสำหรับคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MKR Auto เพื่อไม่พลาดเนื้อหายานยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันในคลิปหน้า